สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินคลอง สิบสี่ หนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ แปลงนี้อยู่ถนนปทสามศูนย์สามสามนะคะ ช่วงกิโลเมตรที่หกนะคะ เป็นที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งเป็นแปลงละไร่นะคะ มีทั้งหมด สี่ แปลงนะคะ ส่วนราคาโปรดติดตามนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่เคลียร์ริ่งพื้นที่แล้วนะคะ พื้นที่ก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ และข้างเคียงเราก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ แปลงนี้เหมาะสำหรับการทำเป็น บ้านสวนแนวสวนเกษตรนะคะ ถนนหน้าแปลงก็เป็นทางสาธารณะนะคะ หรือ ท่านใด จะซื้อไว้เพื่อทำการเกษตรนะคะเห็นไหมคะ ท้ายแปลงก็มีการขุดบ่อด้วยนะคะ เดี๋ยว มาชมด้านในพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยค่ะ ท้ายแปลงมีการขุดบ่อสำรองน้ำไว้เพื่อการเกษตรด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ละแปลงนะคะ ขนาดเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ ขอบเขตแต่ละแปลงนั้นนะคะ ถูกแบ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ เห็นไหมคะข้างๆนะคะ มีคนเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินแล้วนะคะ เรามีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ แปลงข้างเคียง นี่วันนี้พามาเยี่ยมชมบรรยากาศกันนะคะ นี่ขุดบ่อท้ายแปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ละแปลงนะคะ ฝั่งที่ตุ๊กพามาชมนี้นะคะ คือโซนฝั่ง B นะคะ ส่วนฝั่ง A จะอยู่ด้านโน้นนะคะ เราจะแบ่งเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง บี หนึ่ง บี สอง นะคะ แปลงละหนึ่งไร่ค่ะ เห็นไหมคะ มีการขุดบ่อน้ำสำรองน้ำไว้เพื่อการเกษตรแล้วทุกแปลงนะคะ บริเวณรอบๆนะคะ เพื่อนบ้านของเราก็จะปลูกมันสำปะหลังนะคะ ปลูกเป็นสวนเกษตรนะคะซะส่วนใหญ่ค่ะ พื้นที่สวยงามมากบรรยากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้ตุ๊กพามาชมบรรยากาศยามเย็นกันค่ะ ท่านใดสนใจก็ติดตามไว้ได้เลยนะคะ รอประกาศผังและราคาที่ชัดเจนได้เลยค่ะ เร็วๆนี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ